มาจ้ะเมียพ่อสีใครหมดก่อนคนนั้นชนะไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
รู้แล้วมา
อย่ามาหัวเราะนะมันคือการแข่งขัน
ผู้ใดได้ว่าอย่างเดี๋ยวนี้โอ้ยหนอเฮ้บ
โอเค ยายแปรได้เล่นต่อ
อ้าวไปฟงยังไปทางนั้น
โด่งๆแต่ว่าไม่ต้องพุ่งแรงค่ะ แรงไปค่ะแรงไป
ขอบคุณ
ที่ท้าเอาลูกฟุกอย่างเดียวตีเพชร
อาจารย์คอยสอนมากสันเนาะ เอ้าเอ้า
เฮ้ย
ห่วย
ยากอยู่นะ
มันไม่ยากเกินความสามารถของเรา
มันแรงไปค่ะอย่าแรงถ้าแรงไม่ได้นะคะ เบาๆจ้ะเบาๆ โอเค เพชรต่อ เฮ้ย
เป็นแต่ว่าลงกระด้างดันลงอยู่
ต่อ
นี่แหละอ้ายอย่าไป
ยายแปรได้ยายแปรต่อยายแปร
สุดยอด สุดยอดมาก ก็กติทาลูกฟุกคือกันบัด
เฮ้ย โอ้ ได้เสยยายแปรต่อจ้ะ
ตันทางจากของเบิดเหรอ โดงอย่างเดียวได้บัด โอ้
โอ้โห
ป้าดดอกนี่แม่
พี่เพชร แม่นเหมือนจับวางเลยค่ะ
โอ้
ให้มันรู้ซะบ้างสิทธิ์ใคร โอ้
ว้าว
งาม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 
สุดยอดสุดยอด
งาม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  โอ
พี่เพช้รมีกำบังแล้วนะยายแปรไม่ค่อยมี
ให้เรามีรถกำบังไง
บุญมีแต่กำบัง
คอยหันยันแล้วบ่มีกำบัง
เบาๆค่ะเบาๆ
โอ้
โอเค
ก็ดีแท้มีกำบังแหม
เหลืองนะคะนี่นะโอเค
บุญมีแต่กำบัง
ต่อจ้ะ
ต่อไปเรื่อยๆเลยลูก
บุญบังแต่กำเมีย
แต่ว่ายายแปรมาดักหน้าตัวเองน่าจะยากโอเคได้อีก
<laughs>
เดี๋ยวนะคะ นี่นะสีเหลืองได้อีกหนึ่งแก้ว ยายแปรต้องอาศัยประสบการณ์แล้วล่ะค่ะ
บ่ต้องอาศัยดอกค่ะลูกข่อยมันเฮ็ดให้แล้วแต่ว่าบังข่อยเบิด
หรือว่ามันเป็นแผน
มันเป็นแผน
เห็นบ่นะเขาเฮ็ดโด่งๆเขาได้น่ะเห็นบ่
เห็นบ่ ไปเรียนน้ำอาจารย์ข่อยเด้อเจ้า
พูดอาจารย์ข่อย
ถ้าเราโยนมาโด่งๆมันโดนแก้วที่มีน้ำมันจะไม่ออกแต่ถ้าเรา เสียว
คือเป็นยังสั่น
โอ้ยหนัว ลูกบอลข่อยเอานี่เอา ลูกบอลข่อยจิ้มดูไรเป็นแนวอื่นแล้วเอ้าแตกอันหนึ่ง
เออลั่นแล้วไป
เออพอดีแล้วเมื่อกี้มันลั่นแล้ว
จ้าเจ้าโยนบัดนี้
โอ้
โห
อันนี้ได้จิ้มนะ
โอ้โหโห โอ้ โอ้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 ประมาทบ่ได้ตัวนี้ประมาทบ่ได้ตัวนี้
สู้ตีเพชร
ไปเพชรของเจ้าย่างงามเลยพุ่นโอ้
โอเค แม่แปรเหลือดอกเดียวนะ แม่แปรจบหรือเปล่าไม่จบ
อย่าเด้อลูก
อย่าว่าให้แม่แปรเด้อโอเค
จบเกมเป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 มปั๊มปั๊มปั๊ม
แพ้ชนะมันไม่สำคัญ
มันนี่ละมองคอยขึ้นยาก
มันสำคัญตรงนี้ใครจะได้ไปครอง ไป
ครั้งที่หนึ่ง
โอ้ไหวคู่ไหวคู่ไหวคู่
ปึ้มปึ้มเอามาลึกกึกกึกมาลึกกึกกึกเอามาลึกกึกกัก กักแล้วมาลึกกึกกึกแล้วมาลึกกึกกึกมาลึกกึกกัก กัก
กักกักหรือแบนหรือกลม
เท่าไหร่คะ100 บาท
ได้อยู่กักได้กักอยู่
ได้กักยังได้ได้ขวดนึงอยู่
ว้าว
เมื่อแรงบอกผอ.อุ้มเปิดคาราโอเกะเลยนะมามา
มามา เจ้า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 
ใครอยู่
100 บาทเหมือนกัน
มันไม่มีใครยอมใครหรอกนะ แต่ถ้ารอบนี้แม่ได้แบ่งพันแม่จะแบ่งครึ่งใช่ไหม
ไม่แบ่งใครบอกว่าข้าจะแบ่งเจ้าไม่ยอม ต้องเดอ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 